นี้จะมาแนะนำวิธีการใช้เจ้าตัวประคบอุ่นไขมันเปลือกตาดร.ศศินะคะ ก็ถ้าท่านสั่งไปก็จะได้เป็นกล่องแบบนี้นะคะ ภายในกล่องเนี่ยจะมี2ฝั่งด้วยกันนะคะ ฝั่งหนึ่งจะเป็นตัว controller ที่ปรับอุณหภูมิและเวลา อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นตัวที่ประคบให้ความร้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มใช้กันเลย ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็จะนำอุปกรณ์ทุกอย่างออกมานะคะ แล้วเราก็จะเอาตัวเนี่ยเจ้า controller ที่เป็นสาย USB เนี่ยเสียบกับ power bank หรือไฟบ้านก็ได้ นะคะ ก็เสียบเข้าไปปุ๊บ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมา connect กับเจ้าตัว eye mask นะคะ แล้วพอ connect เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะเอาเจ้าผ้าสีเทาเนี่ยหุ้มนะคะ หุ้มเพื่ออะไรนะคะ หุ้มเพื่อที่เราจะได้ถอดซัก ได้นะคะ ทำความสะอาดได้ เพราะว่าเจ้าตัวให้ความร้อนเนี่ย ตัวนี้ไม่สามารถซักได้นะคะ แต่ผ้านี้สามารถซักได้เลย